เท่าที่ศึกษาวันนี้เรารู้สึกมันก็เป็นผลกำไรที่ ดีกว่าเงินฝาก
ยอมรับจุดเสี่ยงตรงนั้นให้ได้
มีแบบ ใช่มีจุดเสี่ยงนิดนึงใช่ไหมคะ
ซึ่งยากนะคะ <laughs>
พี่ที่นี่ก็น่ารักครับแบบว่าเก่งแล้วก็ให้เทคนิคเยอะแล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างเคลียร์อะไรเงี้ย
ไม่เคยเลยครับ ครับ
ยังเลยค่ะเพิ่งเคยสมัครที่นี่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มลอง
ผมปีนี้ก็
เราควรจะเริ่ม
ก็เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาที่ True Space ด้วยใช่ไหมก็น่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
relax เหมือน sharing มากกว่า
มาแบบ สะดวกสบ
กิจกรรมที่ฟรีครับแล้วก็การเข้ามานั่งฟังแบบนี้ก็เหมือนเราแบบ อาจจะมีความรู้อยู่แล้วคราวนี้ก็อาจจะบวกความรู้ขึ้นไปจากวิทยากรก็มีการแนะนำที่ดีแล้วก็มีการพูดคุยที่แบบแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ความรู้ทั้งสองฝ่าย
สำหรับผมเองก็เป็นมือใหม่ครับไม่ค่อยรู้เรื่องหุ้นอะไรเลยแต่ว่าพี่ที่นี่ก็น่ารักครับแบบว่าเก่งแล้วก็ให้เทคนิคเยอะแล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างเคลียร์อะไรเงี้ย
ก็ดีนะคะแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบตึงเครียดหรืออะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็ผู้บรรยายก็พูดเรียกว่าอะไรจริงๆก็ฟังง่ายใช่
ไม่ formal เกินไป
เข้าใจง่าย